อย่าลืมกด subscribe นะ วันนี้เราจะเดินทางออกจากเชียงใหม่ เพื่อไปเที่ยวเชียงราย พะเยา แล้วก็แวะพักที่น่านค่ะ และ part นี้ก็เป็น part สี่แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ดู part หนึ่งถึงสามย้อนกลับไปดูได้นะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่สิงห์ปาร์คจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็วันนี้แดดแรงมากเลยร้อนมากเลยค่ะ แต่เราซื้อ tour ไว้นี่ เดี๋ยวเราจะลองนั่งรถรางชมดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรารอดูกันเลยค่ะ
ไป tour ไร่สิงห์ปาร์คกันจ้า
และรถฟาร์มนะคะ ก็พาเรามา tour ที่แรกก็คือหุ่นฟางปีเสือ น่าจะเหมาะกับคนปีขาลอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูปลาตรงนู้นกับหงส์โอเคทุกคน อันนี้คือจุดที่สองนะคะ ก็คือจะเป็นจุดที่ชิมชาฟรี แล้วก็เดี๋ยวเราไปชิมชากัน ไม่รู้ว่าเป็นชาอะไร ชาอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน
เราน่าจะเลือกรถได้ครับ
โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูกันดีกว่า มีชาเขียว ชาแดง ชาอูหลง ขอลองชาอูหลงค่ะ
ได้ค่ะ
วิทย์ลองชาอะไร
ชาเขียวก็ได้
โอเค
ชาอูหลง
เอิงรับ
ค่ะขอบขอบคุณค่ะ อันนี้ให้เราไปชง
ตักสมุนไพรใส่ในซองชานี้เลยนะคะสองอย่างค่ะอย่างละหนึ่งช้อนสมุนไพรด้านนี้เลยค่ะ
ตักสมุนไพรใส่ในซองชา กี่อย่างนะ สองอย่าง
สองอย่าง
อ่า โอเค
คาโมไมล์
เขาเอาคาโมไมล์สองอย่างละช้อนใช่ไหม โอเค
What else?
แล้วเขาเอาเก๊กฮวยหนึ่ง
รับชาด้านนี้ได้นะคะ มีชาเขียวชาแดงชาเหลือง
อุ้ย
อุ้ยมีกลิ่นแรงมากอันนี้
หอมไหม
เอาสมุนไพรใส่ในซองชานี้เลยนะคะสองอย่างค่ะอย่างละหนึ่งช้อนสมุนไพรด้านข้างเลย
อืม เรียบร้อยไปหนึ่ง
Thank you วิทเอาอะไรอ่ะ มีใบเตยลาเวนเดอร์มะลิกุหลาบ
ลองมะลิก็ได้
อ่ะ ไปมะลิ
อ๋อมันก็คือดอกมะลิแห้งเลยเว้ย
อืม ด้านข้างนู้นมีนะ แต่อะไรไม่รู้เหมือนกัน อ๋อมีอัญชัน แล้วก็ มิ้นท์
น้ำอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ่ามีชาเขียวใช่ไหม
อืม อืม ไป เสร็จแล้วเราไปต่อ station สุดท้ายกัน
คิวปิดปากถุงได้เลยค่ะ ปากถุงวางแค่จากตัวเครื่องแล้วก็กดลง รอไฟด้านหน้าดับแล้วก็ยกขึ้นนะคะ
รอเขาดับก่อน โอเค ดับแล้ว อ่ะ
ใส่แก้วเลย
โอเค
ใส่แก้วเลยค่ะ
ชาก็ร้อนอากาศก็ร้อน แต่ก็แกล้งทำเป็นเหมือนอากาศมันเย็นเย็นนะคะทุกคน ปะเดี๋ยวไปเก็บชากันต่อค่ะ ใครที่มากับ tour นะคะ เขาจะเตรียมพ็อปให้ เราก็สามารถหยิบไปถ่ายรูปได้เลยค่ะ จริงๆยอดชามันโดนเก็บไปหมดแล้วแหละ เราก็ acting ทำท่าสวยๆไปแล้วกันเนาะ
และจุดนี้นะคะก็จะเป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กที่เราสามารถเดินได้มีสัตว์หลายชนิด ตัวแรกที่เราอยากแนะนำคือวัววาตูซี่ ก็คือจะเป็นวัวที่มีเขายาวที่สุดในโลก น้องๆเขาสวยมากๆเลยค่ะ
ปะเดี๋ยวเราไปลองดูจุดอื่นๆกันบ้าง
หนูยื่นลงไปต่ำๆหน่อยลูก
ใกล้ๆจมูกน้อง
เออ ตรงแถวแถวจมูกน้องอ่ะ เออ ม้าแคระเด็กแดด
เออพอกินไอ้นี่
อ่ะอีกรอบอีกรอบ โอ้ เก่ง และจุดนี้ก็จะเป็นสุดจุดสุดท้ายที่เขาพาชมนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบลานกิจกรรมที่แบบเนี่ยมาโหนสลิงเล่น zipline ได้นะคะ แล้วก็ซื้อของฝากร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูเหมือนเป็นคาเฟ่น่ารักน่ารัก เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูนะคะ ดูดิทุกคน แล้วบรรยากาศดีมาก ตรงนี้มีลานเบียร์ด้วยนะคะ สามารถขับรถส่วนตัวเข้ามาได้เลย ถ้าไม่อยากนั่ง tour นะ ทุกคนก็ถ้ามีวันหยุดอะก็อยากให้ลองมานะคะ เพราะว่าที่ไร่สิงห์ปาร์คอะก็คือเขาดูแลดีมาก แล้วก็อีกอย่างก็คือ ของอะไรทุกอย่างอะมันเหมือนมีการดูแลอยู่ตลอดเวลา มันไม่ได้ดูแบบดูเก่าไปเลยถึงแม้จะเปิดมานานแล้วอะไรเงี้ยอาจจะหาเวลามาสักนิดนึงเพราะว่าอยู่ค่อนข้างไกลเนาะจังหวัดเชียงรายอะไรเงี้ยจริงอยู่ใกล้สนามบินนะคะ มาแล้วก็เช่ารถก็ได้ ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกขับมา ยังไงก็ลองมาดูนะทุกคนอยากให้มาลองมาเที่ยวดูเพราะว่า ยิ่งถ้ามาหน้าหนาวอ่ะก็คืออากาศดีมากๆ ขนาดนี้แบบเป็นหน้าร้อนแต่ว่าก็ยังรู้สึกประทับใจอ่ะเพราะว่ามันสวยจริงๆ ถ้าซื้อ tour มันก็จะได้หลายมุมหน่อย แต่ถ้าขับรถมาเองอ่ะก็จะได้มาแค่ตรงโซนที่เป็นร้านกาแฟหรือว่าตรงโซนกิจกรรมที่เล่น zipline อะไรแค่เนี้ย วันนี้เดี๋ยว เรา ไม่รู้จะไปที่อื่นได้อีกหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าวันนี้ก็หมดเวลาไปเยอะละ เดี๋ยวลองดู เอารถส่วนตัวขึ้นมาด้านบนนะคะ เป็นร้านชาไทย เป็นคาเฟ่นะคะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นร้านอาหาร ตรงนี้เราสามารถมาถ่ายรูป เพราะว่ามันเป็นเหมือนจุดชมวิวนะทุกคน แล้ววิวสวยมาก ทุกคนคะ และนี่ก็จะเป็นวิวจากร้านชาไทยที่เป็นของไร่สิงห์ปาร์คนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า คือวิวสวยมากๆ ทุกคนวิว stunning มาก เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ